มทบ สี่ ลงพื้นที่ให้กำลังใจอาสารักษาดินแดนจาก สามสิบเจ็ด จังหวัด หลังระดมกำลังเร่งฟื้นฟูเชียงรายจากสถานการณ์อุทกภัย ย้ำต้องมีอาหารและน้ำดื่มสะอาดเพียงพอต่อเจ้าหน้าที่ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มส่วนหน้า จังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสมาชิก กองอาสารักษาดินแดนจาก สามสิบเจ็ด จังหวัด รวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นาย ที่เข้ามาให้การช่วยเหลือ และฟื้นฟูจังหวัดเชียงราย ในการทำความสะอาดดินโคลนตามบ้านเรือนและที่สาธารณประโยชน์ ตามข้อสั่งของ นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่า ขอบคุณสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่านที่เสียสละมาช่วยกันฟื้นฟูจังหวัดเชียงราย โดยในวันนี้ได้มาดูเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และได้เน้นย้ำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องการดูแลอาหารและน้ำดื่ม ต้องเพียงพอต่อเจ้าหน้าที่ทุกคน และอยากให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้เห็นถึงภารกิจของเราในครั้งนี้ว่าเราทำงานกันด้วยความเสียสละ แข็งขันและทุ่มเทค่ะ จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดเชียงราย เพื่อร่วมประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล News24 สถานีประชาชน พลดารายงาน